สวัสดีทุกคนเข้าสู่รายการ Phatvariety วันนี้พัดมีเรื่องราวดีๆสำหรับคนที่ชอบทำสวน หรือว่าอยากจะมีผักไว้ทานที่บ้านโดยที่ไม่ต้องซื้อ เพราะวันนี้พัดมีการปลูกหอมไว้ทานเนาะ เอาล่ะทุกคนเรามาดูวิธีการปลูกหอมชั้นสูงกันดีกว่า เตรียมดินปลูกหอม เตรียมฝุ่น ปุ๋ยคอก นี่คือดิน นี่คือฝุ่น เอาทั้งสองอย่างรวมกัน ก่อนอื่นต้องเตรียมนี่เลย หัวหอม เตรียมดิน และนี่คือกระถางซึ่งทำมาจากไม้ไผ่ ดีมากๆเลย เตรียมดินพร้อมแล้ว เราจะมาเริ่มปลูกหอมชั้นสูงกัน ไปเราจะมารดน้ำให้ชุ่ม เอาล่ะตอนนี้พร้อมแล้วที่จะปลูกหัวหอมชั้นสูง มาดูวิธีกัน นี่คือวิธีการปลูกหอมชั้นสูง เอาไว้ทานที่บ้าน หรือว่าใครๆที่อยากจะทำสวนอยู่คอนโดอยู่ห้องเช่าสามารถทำได้นะ เป็นวิธีง่ายๆ อย่าลืมติดตามช่อง Phatvariety ด้วยนะ กด Subscribe ได้เลย